เขาเรียกว่าขนมระฆัง คือเราเรียกตามตามรูปทรงเนาะ เรียกว่า เตี้ยว จง เซา เตี้ยวจงเซา เตี้ยวจงเซา เขาเรียกแบบนั้น เตี้ยวจงเซา อีเวนมันบอก ข้างในมันจะเป็นเนยค่ะ เนย เนยนมสด อ้วน เพื่อนบอกว่าซื้ออะไรมาฝากด้วย เขาไปซื้อของใช้ก็เลยขอติดรถเขาไปด้วย ขอติดรถไปด้วย นมสด อืม เมื่อก่อนนี้ชอบ ตอนนี้ก็ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง เวลาจบชอบอะไรน่ะจบจะกิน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  กินจนแบบกินจนไม่กินแล้วอ่ะ นานมากเลยนะที่ไม่ได้ซื้อกิน เพราะว่าตอนนั้นจะซื้อกิน ไปทุกอาทิตย์ ซื้อมาอย่างละกล่องใหญ่ๆ กล่องใหญ่ ก็ประมาณ อันนี้มันสิบ สิบเนาะ ก็ประมาณสักยี่สิบชิ้นประมาณนั้น สองเท่า <laughs> อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ นี่ขนาดอิ่มแล้วเนี่ย แล้วไปกินกาแฟก็ได้ เดี๋ยวตอนตื่นมากินกาแฟ คนละครึ่ง คนละครึ่งกับเพื่อน คนละครึ่งกับเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าไม่มีอะไรมาฝากเลย คนละครึ่งนะจ๊ะ อ้วนนะ อ้วนนะ คนละครึ่ง คนละห้าชิ้น คนละห้าชิ้น กินตอนตื่นมา ได้มะเขือเทศมาอีก โลละหกสิบกว่าบาทเอง ซื้อมาประมาณสองโลกว่า สองโลกว่าค่ะ เพราะว่ามันร้อยสี่สิบบาท ให้ดู ล้างแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก กินเป็นผลไม้เลย หวาน แต่หวานน้อยกว่า เจ้ที่เอามาขายในไลน์ ของแม่ใหญ่ที่เอามาขายในไลน์หวานหวานเจี๊ยบเลย ลูกเล็กๆน่าจะหวาน อืม ลูกเล็กหวาน ลูกใหญ่จืด เขาเทกองไว้เนาะ เขาเทกองไว้ เขาก็หยิบเลือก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 ใช่ไหมของจบซ้อนเอาอย่างเงี้ยซ้อนแล้วก็มาใส่ถุงช้อนเอามือช้อนข้างล่างเขาบอกว่า ทำไมเธอทำแบบนั้นล่ะ ทำไมเธอไม่เลือกหยิบเอาล่ะก็เลยบอกว่า เลือกลูกแข็งแข็งก็เลยบอกว่าเอาอิงอิงบอกอิงอิงเอาเลือกลูกแข็งแข็ง แล้วเขาก็บอกว่า ทั้งกองนั่นมามันแข็งหมดแหละเพราะว่าเขาเพิ่งเทลงมา ปล่อยไก่ นอนแล้วค่ะ Coachjopbanjong Taiwan ค่ะอันนี้คือสไตล์สไตล์สบายสบายเนาะ ว่าจบอยู่แบบเนี้ย แบบมาประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ นอนนอนนอน